สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนค่ะ วันนี้พาพี่น้อง เลาะเบิง เลาะหาแหย่ไข่มดแดงเด้อจ้ะบ่ได้เลาะปลา นี่ก็ฝน
สวัสดีครับผม
เมียนอุปกรณ์ นี่มาปลาย่างเด้อจ้ะปลาย่างเสาเดือน นี่ บรรยากาศ
ร่มรื่น
ร่มรื่น
น่านอนเวนมากเลย
ไป ไปค่ะ ไปลุ้นไปชม กับฝนเสาเดือนเลยว่าสีมานบอมานี่ แหย่มดแดงค่ะ พอแล้วพี่น้อง เขาบ่ได้ เอา ไหคือบ่ลง อุ้ย เสียงอหย่างนอดังกลางวันอู้หุ่นตกลงล่ะ อะค่ะรอลุ่น เสียหลายบอสองหางเฮียงกันเลยโอ้ยเฮียหมด แล้วลุ่นค่ะ เสียงมันดังโปด <laughs> เคาะค่ะเคาะ อีดเสียงดังกลางวันแย่ออกมาแล้วค่ะ อันเดีห้างหนึ่งคือบ่เอาหุ่นบางไงหนึ่ง อยู่ป้ายอัน โอ้ โอ้เอเรเอเรเอเรพี่น้องเคาะออกก้อนแม่มัน เดี๋ยวแป้งใส่เนาะค่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงเด้อค่ะ อ่ะ โอ้ยหลายโพด เออเทจวกเลยบ่านี้เอาเร็ว เอาออกก่อน วาย หายหายหายพี่น้องหายคัก ใส่แป้งนี่คือบ่ให้เพิ่นขึ้นแม่เพิ่น แลนมากัดเฮาได้เด้อจ้ะ
บ่ตายเด้อเป็นพระเจ้า
บ่ตายดอกค่ะ
เป็นพระเจ้าเด้อ
แป้งข้าวเจ้า
เป็นเป็นข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวมันตาย ความมันติดขาติดหยังมัน
แม่น นี่เห็นบ่เพิ่นสิขึ้นบ่ได้นะคะเวลานั้นเฮาเอาออกง่าย เดี๋ยวเปลี่ยนหม่องก่อนพี่น้อง อุ้ยแดดขนาดแห้ง อืม เด้อพี่น้อง เก็บแม่ออกค่ะ เออนี่โยนไว้แล้วคืน อ้าวแล้ว คืนทุ่งมือ บ่ไหว เป็นทุ่งมือบ่ได้ แม่เป็นออกแล้วคืนค่ะไหวเป็นใครไหม อืมทางเดียว ว้าว ว้าวเลยนะ ช่วงนี้ก็พักเรื่องเฮ็ดอันอันคลิปเก็บเฮ็ดก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ส่งส่งสิหายากเนี่ยเนาะค่ะเนาะแห้งแล้ว รอฝนใหญ่มาอีกรอบนึงค่ะ ฟังเขาว่าเคาะมดแดง ในสวนพี่น้องผู้ใดเนาะมาเอาก่อนข่อย ข่อยบ่ทันได้กินเลย ผู้ใดเนาะ นี่ห้างใหญ่ค่ะไข่เต็มเลยผู้ พี่น้องเบิ่งคักๆก็คือสิบ่อันนี้ดอกค่ะ ยุงก็หลายโอ้ยยุงในป่าย่างเนาะจ้ะ
โอ้หลายตัวละหั่ง โอ้โหเลย
อืมขบๆเลย
ไม่ต้องปรับ
โอ้ยอยู่สูง พออยู่อยู่บ่สูงปานใดดอกจ้ะหงม่วง เตี้ย บ่ได้กินหน่วยเลยปีนี้บ่มากจักต้นเลยพี่น้องดอกเป็น ดอกหลายขนาดแต่ว่าจับบ่ได้ ฉีดยาบ่ได้อิหยังเอานำแหละ ยาบำรุงบำหยังเพิ่น ปล่อย โอ้เหียสะแล้วอ้าย เกยเกยเหยียบเออ หายขนาดมดแดงพี่น้อง ห้างที่สองเด้อจ้ะ
มันจะไงบ่สิได้เก็บเห็ด
โอ้ยยุงเขายุง ไอ้ห้างหน่อยก็มีได้ห้างไต่ เอาดีๆไข่มันอยู่ขางใบมันน่ะแหละไอ้ นิ้วเต็มอยู่ไข่มันอยู่ขางใบมันน่ะนะ พาลุยอีสานบ้านนาพาลุยเออ หมดกัด ลุยสุยางสุแนว นั่นลงมาแล้วจ้าเออพอได้พอได้ พอได้พอได้พอได้ โอ้ยแตกแตกไข่แตก เอาจวด
อ่ะรู้สึกเราเสือกกระเด็ด
น่าเสือกกระรุด เทจวดลงจ้า จวดเลยจวดเลย หมดประกัดเด้อพี่น้องอุ้ยเป่งก็เอ้ยเฮีย
อุ้ยเปียงเปียงโอ้ยไม่ดีดไม่ดีดออก
ไม่ดีด เอาเอา โอ้ยอาจสิลายตาแน่เด้อจ้ะขอโทษขออภัยหลายๆนี่ อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แป้งก่อนเด้อค่ะ นี่ไงทางผีนี่มีคนเอาไปหรือเปล่า ปวดให้บุญหาเนาะค่ะ นี่บุญเคาะไปเดี๋ยวจะเดินจะเอาหมดแดง เอาเมย์ผลออกแล้วค่ะเนาะเหลือแต่ไข่กับเป่ง สิ่งที่เราจะเอาคือไข่กับเป่งนะคะ สองห่างแต่สมีก็โอเค มีคนมาเอายังวะ โอ้เสียดายจังเลย
ถามเจ้าของเลยวะ
เนาะ ว่าเดี๋ยวท่านได้รับอนุญาตข้อใดจังใดนี่ เอาพี่น้องเอาแม่แดงออกก่อนเนาะค่ะ นี่ อุ้ยเสียดายเนาะห้างที่สามจ้ะนี่มีคนมาขอเอาไปก่อน โอ้ย เสียดายแฮง
เก่งล้วนๆเลยตัวนี้
แปลงก้นค่ะแปลงก้นก็จะยื่นออกก็จะไตออก นั่นแหละถุงแปลงก็ได้ โอ้ย เล่นเล่นก็หมดหมดกัดสู้ หมดกัดหมดกัด นี่พี่น้อง โหยแหวงสีละค่ะ เราจะได้บ่ออก สามห่างก็โอเคอยู่เนาะ แต่มีบ่มีคนเอาก่อนเด้อค่ะนี่ หลาย หลายเติบเดียว ได้ก้อยหนึงละค่ะ ไปลุ้นไปชมกันต่อค่ะ จุดแรกเด้อจ้ะสามห่าง ก็ อยู่อยู่อยู่ อยู่ป่ายางเจ้าของเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปต่ออีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีคนมาเอาก่อน ไอ้ หมากหมากกระท้อนปุ้ยฝ่ายได้เนี่ยไอ้ อู้หมากเต็มเลย นี่จ้ะ สามห้างพี่น้องพ่อได้กินอยู่จ้ะอยู่หน้าเจ้าของจะได้เขามาเอาก่อนเนาะค่ะ มีคนมาเอาก่อนนี่ละแบบนี้ละ อืม จะมีก็เอา โอ้โหเล่นของสูงนี่มันยากตัว เขาว่า กัดหมดหมดนี่ค่ะ ค่ะ ไปต่อจ้า ไปเอาเบิงจุดใหม่เนาะค่ะเนาะ จุดนี้น่าจะคล้องเขาก็เอาไปหมดแล้ว อยู่ข้างทาง อยู่ข้างทางค่ะต้นยางนา สองพลังใหม่สองอันบริทอดปาดติโถ
ได้เด้เบิ่งอยู่แล้ว ไอ้เบิ่งแง่ห่างน้อยๆอยู่เด้นี่
อือห่างหน่อยๆเด้อค่ะนี่ ปาดติโถร้ายขนาด จัดเลยเทจวด ไม่ได้
เรื่องหรือเดือนดาว
จันแม่เด้อค่ะ แป้งข้าวเจ้า
อื้อมันเป็นเป่งหน่อย
อืม อืมโรยด้วยแป้ง
หายหายครับหายครับ
หายคักหายคัก ยับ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  คุด้วยคุ ตอนนี้มดได้ล้อมคุท่านไปหมดแล้ว ล้อมรถท่านไปหมดแล้ว นี่ปล่อยออกเด้อค่ะ ปล่อยออก ปล่อยแม่มันออกเด้อจ้ะ บ่ตายเด้อค่ะ บ่ตายบ่ตาย แป้งข้าวเจ้า ตาย บ่แม่นแป้งข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ออกไปเร็วขอไข่เด้อ ไปขอไข่ ออกไปไข่ใหม่เด้อ เนี่ยเมิดพี่น้อง
แล้วเห็นว่าท่านออกไม่ได้เลยกัด
มาเด่นมดแดงก่อน โอ้ยมดแดงกัดพี่น้องหัวน้ำอุ้ยมันนี่ตากแดดแดดมันแดดทักเลย ห่างเดียวห่างเดียว เออ หมดกัดหมดกัด อืมดื้อขนาด ห่างเดียวเลยคนนี้โอเค ลุ่นต่อค่ะ เนี่ยมาพออีกแล้วค่ะ ต้นเดียวค่ะสามสี่หั่ง แต่ว่าใหม่อยากสินักเนี่ย <laughs> เขาเอาไปเหมือนหรือเปล่ากับโมโหเนาะค่ะเพราะว่าแถวบ้านเพิ่นก็หากินคือกัน อุ้ยมีบ่อ้าย มีบ่ อ๋อ ได้ <laughs> ได้ออกเลยออกเลย เอาแป้งใส่ก่อนพี่น้อง ข้างนี้ใครอยากหน่อยจ้ะ ใครหน่อย นี่นะคะหลอดเด้อจ้ะนี่ ขึ้นไปแล้ว บ่ตายเด้อค่ะนะ โยนขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปของเพิ่นอยู่นะคะเอาหมูใหญ่เลยจ้ะ อู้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 หมดกะกัด ห้างที่เอาไปใส่แกงปลายังเหลือ ยังเหลือ หนักอะไร
หนักอะไรโอ้
เออเออ อือ อือ ถาดก่อนพี่น้อง อือ
เอาลงก่อน อู้หลายอยู่
อู้ อู้
เก่ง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 
เป่งอ่อนๆเลยจ้ะ อ่าติดถั่วโรยเลยนะ อืออืออือ ไอ้ หมดกัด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 เนี่ย ยับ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 ก่อนค่ะ ปี๊บ อยู่ต้นบกเด้อค่ะนี่ อ้าเบิ่งเพิ่นอยู่นี่อันนี้เนาะเพิ่นสอนหลีอยู่นี่อันนี้ อืม ที่ใส่แป้งนี่ก็คือว่าอย่าให้เพิ่นไต่ขึ้นยามหมู่เราเก็บออกเก็บหยังหยังออกจั่งซี้เนาะค่ะ ช่วงที่หมู่เรากำลังเก็บออกนี่เพิ่นสิบ่ไต่มากัดหมู่เราได้นะคะ เก็บ อุ้ยอ้ายเพิ่นติดอยู่ข้างในใบนะอ้ายเพิ่นหลีอยู่ในใบนะ ทำไมที่นู่นถือหมดกัดอื้อเอา ออกไป อือ เดี๋ยวขอ เก็บ ใบใหม่ออกก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าได้หลายบ่
ทำความสะอาดเรียบร้อย อาจสิ มีแม่แดงเนี่ยติดน้ำเป็นสีแหละ นี่จ้ะ เม็ด ไข่ใหญ่ๆตรงๆ ใส่คุเลยค่ะ ตรงนึงเอาออกใส่ถุงเอายานเปื่อยเอายานเละ ใส่คุไว้คือเก่า ลายขึ้นมาแล้ว ลุยต่อค่ะทายแน่บ่ได้ทายแน่เด้อจากเครื่องมันห่อน โทรศัพท์ก็ห่อนคนก็ห่อน เด้อค่ะเคาะก่อน อุ้ยไอ้ โอ้ยกัดแล้ว อุ้ย ฮะ แตกสะนะโมแป้งบ่ได้เอามา แป้งอยู่ในรถ ฮะ แป้งอยู่ในรถ โอ้กัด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 
นี่
เอาแม่เพิ่นออกก่อนเด้อค่ะเอา แม่แดงออกก่อน หลายคัก ต้นเดียวแล้วค่ะสี่หาห่าง แต่มันห่างบ่ค่อยใหญ่ เบิ่งทาคุณพ่อ หมดกัดหมดกัด อุ้ย
ว่างมันตำไปที่
อืมเดี๋ยวเก็บเอา อืม เนี่ย ยังถือว่าไว้ เฮียทิมเฮียทิม ไม่ใช่ได้เนาะเป็นเม็ดใหญ่ๆบอ
ตั้งแดดบนรถ ไปกับบูเซล
เออ เฮียแล้วเฮียร้ายก็ได้
ว่าบาท
<laughs> บอบนบอกสูตรใหม่พี่น้อง นี่ เอา เขี่ยออกเลย อืม อืมก็แม่เพิ่นออก เอาแหล่หมดแล้วนั่น ยิงแขว <laughs> อู้ยไปบอก
เห็ดบ่ออกพี่น้อง เห็ดเบิดก็เลยหมดแดงกัด
เห็นว่าในคนคัดท่าเขาแล้ว โอ้ย เอาแม่ออกก่อนพี่น้อง แม่ หายขนาดแดดกระแดด พี่น้องห้างตำๆเด้อจ้ะนี่ ห้างตำๆมึงสิลายบ่ มีไข่บ่นอนี่ ต้นวานะคะต้นวานี่หน่อยบางคนมาเฮ็ดห้าง ใหญ่เติบ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเดินสิเคาะเอาเลย โอ้ยหลายขนาด อืม แป้งเป็นก้อนเลยแล้วเพราะว่า ไข่มันแตก
เมนูก้อย
เอาแรกก่อยเนาะ เดี๋ยวไปก่อยให้พี่น้องเบิ่ง เมื่อยเมื่อยเมื่อยหาเขาโฮมดีกว่าหมดกะกัดเจ็บนะแสบนะ เดี๋ยวสิสัตว์บ่สัตว์เด้อ แดดก็แดดพูด
งามแน่ลุ่มเลย
ก็ออกใหญ่ ก่อยแซ่บ
ทุกอย่างใส่มือดีๆ
ๆมัน
ถอดมือเลย
สอดจริงๆ เออ กัดหูกัดตาจริงๆเลย ตีใส่คู่แล้วค่ะ จึงสีได้ หลายเติบค่ะรอบนี้ แต่ว่าไข่มันแตก
ไปล้างถาดออกก่อนนะเด้อ
ไข่แตก
ถาดเหนียวอะไร
ไข่แตกดิ
ใส่ของหลายผุดว่าเลย
อืม สุดยอดแล้ว ทั้งร้อนทั้งคันทั้งแสบ มันหมานจ้า พี่น้องผลงานของห้องมือนี้ค่ะ ได้หลายอยู่ หลายพออยู่พอกินอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ว่าเสาเดือนกับสิเด็กออกเคาะต่อเด้อจ้ะแต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า โทรศัพท์มันหอนแห้งค่ะ นี่ ก็สิขอตัว กับ ขอตัวก่อนเนาะจ้ะคลิปนี้ก็สิขอตัวพี่น้องก่อน ไว้คลิปหน้าพอกันใหม่ค่ะคลิปนี้ถือว่าหมานี่นะคะเนาะ นี่ ไข่งามเลยจ้ะ บ่ฝน ยางทางไหนวันนี้ไปขอต่อแล้ววะ ค่ะคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้กับช่องอีสานบ้านนาพาลุยน้ำเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กับบ่ฝนเสาเดือนน้ำเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็ หา แนวกิน อื่นๆก่อนเนาะค่ะเดี๋ยว เฮ็ดออกสิพาจวดใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ